สวัสดีค่ะ ชื่อศิวพรนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอค่ะ ส่วนคนนี้ชื่อ
นายณัฐพลมาแต้มครับ ชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับ
ชื่อจรัญสมุทรสิงห์ครับ ชื่อเล่นชื่อออฟครับ
ชื่อบุญมีราชสิริค่ะ
ชื่อนายสุศักดิ์มาแต้มครับ เป็นพ่อของ นายณัฐพลครับ
ทุเรียนสายพันธุ์สีทองของเรานะคะที่ได้ถือกำเนิดมาครั้งแรกก็เมื่อปี 60 นะคะ 2560 ปีนั้นทุเรียนเขาอายุได้ ประมาณ 7 ปีค่ะแล้วในสวนก็พื้นที่ที่ถ้ำสิงห์นะคะเป็นทุเรียนทั้งหมด เกือบ 13 ไร่แล้วก็ แฟนค่ะเป็นคน ปลูกด้วยทุเรียนเม็ดแล้วก็ทำการเสียบยอดด้วยทุเรียนหมอนทองแล้วปรากฏว่าพอผ่านไป 6 ปีทุเรียน ทุกต้นเขาก็ออกดอกออกผลตามอายุของเขาแต่มีต้นหนึ่งที่ออกเขาเรียกว่ายังไงนะคะออกดอกออกลูกเป็นสีทอง ปีแรกเลยก็แฟนก็เขาก็ตัดทิ้งเพราะเขาคิดว่าทุเรียนของเรามันเป็นโรค แต่ว่าพออีกปีผ่านไปก็ยังออกดอกสีทองกับลูกอีกแล้วก็เขาก็วิ่งมาบอกว่า ทุเรียนเนี่ยมันแปลกนะมันมีสีทองจริงๆด้วยแล้วก็พอไปดูกันก็ แปลกจริงนะแต่ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งสอยทิ้งนะเราไว้จนเขาเติบโตขึ้นมาแล้วก็ มันสวยค่ะพี่มันเป็นสีทองอร่ามเลยแล้วก็ เราเด็กบ้านๆชาวบ้านแล้วก็ จะทำยังไงกับทุเรียนนี้ให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมากับ ตัวเราหรือว่ากับคนที่เขาได้รับผลไปก็คุยกับน้องให้น้องชายค่ะเป็นคนลงใน โพสต์ของสื่อสาธารณะของจังหวัดชุมพรแล้วก็ว่าเรามีทุเรียนอยู่สีทองนะของแปลกเราอยากมอบให้เป็นการกุศลให้เขาเอาไปทำให้เกิดประโยชน์ ค่ะแล้วก็มีหน่วยงานทางจังหวัดเขาก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็ได้มอบให้กับจังหวัดแล้วก็ผู้ว่าก็มาทำการตัดทุเรียนไปประมูลแล้วก็นำเงินที่ได้เข้าโครงการแก้มลิงของในหลวงร.9ค่ะอันนี้นะคะคือทุเรียนพันธุ์สีทองของเราที่ได้รับการจดโดยกรมวิชาการเกษตรค่ะรับรองเป็นพืชพันธุ์ขึ้นทะเบียนพืชพันธุ์ใหม่นะคะของประเทศไทยค่ะเราได้ใบรับรองสายพันธุ์เมื่อเดือนมิถุนายน 2567 ค่ะ แล้วก็ ทุเรียนนี้ต้นนี้ที่เราเห็นนี่เป็นต้นลูกแล้วนะคะเพราะว่าเราได้เอาต้นแม่พันธุ์มาจากตำบลถ้ำสิงห์ค่ะแล้วมาทำการปลูกที่ขุนกระทิงซึ่งดินที่นี่เขาเป็นดินเหมือนดินกรวดปนดินเหนียวค่ะเขาไม่เหมือนดินที่ถ้ำสิงห์ถ้ำสิงห์จะเป็นดินแดงเรียกอีกอย่างว่าดินภูเขาไฟแบบประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ทำเสียบไว้หลายต้นแล้วก็ต้นนี้เขาให้ผลผลิตก่อนค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเขาจะเป็นชุดรุ่นดอกค่ะแต่ตัวนี้เขาเป็นรุ่นพี่เราก็เลยลองเก็บไว้ดูว่าเขาเป็นยังไงก็ปรากฏว่าเขาติดแล้วเราก็เลยไม่เกี่ยวแล้วเราก็ไว้เขาแบบนี้ค่ะ ทุเรียนพันธุ์สีทองของเรานี่ตอนแรกเราก็อยากทดสอบว่า ทุเรียนนี้จะขึ้นได้ทุกดินไหม แล้วก็ดินที่นี่เป็นดินในภูเขาเรียกว่าดินกรวดดินเหนียวปนหิน พอเรามาทำการปลูกก็ปรากฏว่าเขาเติบโตขึ้นอย่างสมบูรณ์เหมือนทุเรียนทั่วไปที่สมบูรณ์ ออกดอกออกผลเป็นสีทองให้เห็น หลังจากที่เราแน่ชัดว่าทุเรียนของเราเป็นสายพันธุ์ที่นิ่งแล้วนะคะ เราได้ทำการจดขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร เราก็เมื่อเขารองรับสายพันธุ์ให้เราเรียบร้อย เราก็มั่นใจกล้าการันตีว่าทุเรียนสีทองของเราคือ แห่งเดียวในจังหวัดชุมพรและประเทศไทยค่ะ สวนของเราเป็นสวนทุเรียนหมอนทองนะคะ แล้วก็สวนนี้ได้มีการปลูกพันธุ์สีทองเพิ่มเติมเข้ามาในสวนด้วย แล้วก็ ในเรื่องของสารเคมีเราได้ใช้เกี่ยวกับร้านยาที่รองรับโดย เป็นยาที่ถูกต้องตาม ทะเบียนยากฎหมาย แล้วก็ ปลอดสารพิษเป็น ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ในฐานะที่เป็นสวนที่มีทุเรียนสายพันธุ์ใหม่เป็นพันธุ์สีทองที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งสีทองก็เป็นสีมงคลอยู่แล้วนะคะ อยากจะให้แบบ ทุเรียนพันธุ์นี้เป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่อของจังหวัด เป็นทุเรียนที่เมื่อนึกถึงจังหวัดชุมพรก็ทุเรียนสีทองค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะให้ทางจังหวัดหรือเกี่ยวกับประเทศไทยของเราที่เขา พัฒนาสายพันธุ์นี้หรือเอาสายพันธุ์นี้ไปแพร่ขยาย เราก็จะให้ทางกับหน่วยงานของรัฐหรือของที่ของจังหวัดชุมพรที่เขามีตัวตนที่แน่ชัด เราพร้อมที่จะให้เขาไปเพื่อพัฒนาต่อยอดแจกจ่ายหรือจำหน่ายให้กับเกษตรกรต่อไปค่ะ ส่วนทางสวนเราก็จะมีการ ขายลูกทุเรียนของเราหรือขายกิ่งไป เรื่อยๆค่ะตอนแรกเริ่มนะคะที่เป็นต้นแม่พันธุ์ของทุเรียนสีทองของเรานะคะ อยู่ที่ตำบลถ้ำสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ ดั้งเดิมแล้วพ่อกับแม่ก็ ปลูกทุเรียนมาจะเรียกได้ว่าเจนหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะก่อนหน้าที่จะมีทุเรียนเราจะเป็นสวนกาแฟ ต่อยอดมารุ่นคุณพ่อเป็นสวนทุเรียน แล้วก็มาสู่รุ่นลูกรุ่นเราเป็นรุ่นที่สองค่ะ แล้วก็เมื่อเรามีทุเรียนพันธุ์สีทองแล้ว เราก็ทำการเสียบขยาย เมื่อเราเสียบที่ถ้ำสิงห์แล้วเราก็มีจำนวน หลายสิบต้นนะคะ ที่ให้ผลผลิตแล้วก็ประมาณเกือบ10ต้น แล้วก็ได้การทำการมาเสียบขยายยอดที่ ตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเป็นแปลงที่2แปลงนี้นะคะ แล้วก็ให้ผล